หนีแอบ ปุณอย่าแอบดูสิลูกปุณอย่าแอบดู
ห้า
อ่ะปิดตาหันหน้าไปทางนู้น
เจ็ด
อย่าแอบดูดิอย่าแอบดูดิมั่วแล้ว
สิบ
อ่ะไปหาอุ้ย แต่อยู่ไหนวะ ฮะ แต่อยู่ไหนวะ
มองไม่เห็น
แต่อยู่ไหนวะ เอ้า แต่ไปไหนแล้ววะ
ตัวเล็ก มันมองไม่เห็นเลยลูกเอ้ย
เออ เอาปุนไปแอบเฮ้ยระวังรถระวังรถ
แอบไหมคุณ ไม่ยืนแอบ
ยืนแอบมีการที่ที่เขาก็ได้ยินเสียงอะสิ
นับมานับตรงนี้
อาปุนมานับเลย
ให้เขาไปดีสิวะหนึ่งสองสามสี่ ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบ
อุ้ยแต่อยู่ไหนวะ อุ้ยแต่ไปไหนแล้ววะ โอเคโอเคโอเค อยู่ไหนวะไหนวะแต่อยู่ไหนวะ อ้าวไม่มีอะลูก อยู่ไหนอะ
เจอแล้ว
โอเค
หนึ่งสอง
อ่ะปุนไปแอบปุนไปแอบ
ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบ
อ้าวไปเลยอุ้ยปุนหายแล้ว อยู่ไหนวะ
เก้า
เจอแล้วเหรอ โอ้โหแต่ตาดีจังเลย อ่ะปุนปิดตา ปิดตาอย่าแอบดูดิลูกปิดตานับเลย
หนึ่ง สอง สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
ไหนแต่อยู่ไหน
อยู่ดี โอเคไหมโอเคไหม